มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคลิปเด็ดเด้อค่ะทุกคน เด็ดอีหลี เด็ดกะเพราค่ะ เบิ่งกะเพราแหม่มซื้อมาได้ 2-3 มื้อแล้ว ใบก็สิเริ่มโสน เริ่มเหี่ยว เริ่มเฉาค่ะทุกคน ก็เลยต้องฟ้าวมาเด็ดไว้เนาะค่ะ แต่ว่าอีกห่อหนึ่งนี่สภาพเบิ่งบ่ได้เลยจ้า เฉาแล้ว สิกินได้บ่นี่ โอ้ย เว้ามาแล้วก็คิดฮอดอยู่ไทยเนาะค่ะ อยู่ไทยนี่คือปลูกเต็มสวน กินเท่าใดก็บ่หมด ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะ นี่ขนาดแช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ตู้เย็นแหม่มก็ปรับให้มันเย็นแบบเย็นนิดเดียวเนาะค่ะ อากาศมันก็บ่ค่อยร้อน เบิ่ง เฉาเบิดแล้ว โสนเบิดแล้ว นี่สิกินได้บ่คะนี่ทุกคนค่ะ โอ้ย เฉาแล้ว อันนี้คือสิกินบ่ได้ดอกทุกคน เพราะว่ามันเฉา มันเหี่ยวแล้ว เบิ่ง เสียดายบ่ค่ะ อันนี้ส่ำนี้ก็ 40 20 20 30 40 บาท 40 บาทพุ้นเด้อค่ะทุกคน นี่นับต้นได้เนี่ย ห้าต้นนี่ค่ะ 40 50 บาท ห้าต้น ทุกคนค่ะ เบิ่ง แล้วแหม่มก็สิได้เอาทิ้งค่ะ เบิ่ง มันกินบ่ได้แล้ว มันโสนเบิดแล้ว ก็สิได้แค่เด็ดเอาแค่บางใบเนาะค่ะ โอ้ นี่ เบิ่งดูค่ะทุกคน เบิ่งโสนเบิด แหม่มก็เลยบ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ ซื้อมาไว้แล้วก็เอาไว้แต่ในตู้เลย เบิ่ง แต่ละใบก็คือสิกินบ่ได้แล้ว ก็สิเลือกเอาแบบนี้เนาะค่ะ นี่ล่ะ โอ้ย 40 50 บาทก็แค่นี้ล่ะค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ โอ้ย เต็มสวนเต็มป่าเนาะค่ะ ไสสิเป็นกะเพราบ้านที่ปลูกเอง ไสสิเป็นกะเพราป่าเนาะค่ะ มีเยอะแยะไปหมด นี่ โอ้ กินบ่ได้หรอกค่ะ แบบนี้ ก็สิได้เอาตั้งแต่ถุงนี่แหละค่ะ เหลืออยู่แค่สองต้นแค่นี้ ตอนแรกว่าสิใส่ใบกะเพราแบบจุกๆแหน่ ก็คือสิบ่ได้จุกๆแล้วเนาะค่ะ ได้ใส่เพราะมันมีกลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ แม่นเป็นคนมักกินผัดกะเพราค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย เบิ่งดิล่ะ โพดโพ เล็มเอาให้หมด นี่แหละค่ะ คลิปเด็ดของแหม่ม <laughs> มานั่งเฮ็ดเป็นคลิปเด็ดให้ทุกคนได้เบิ่ง โอ้ย เสียดายแฮง บ่ได้เปิดตู้เบิ่งค่ะ แหม่มเอาใส่ถุงไว้ แหม่มก็บ่ได้แบบว่า ก็คิดว่าสิเอามาแล้วก็ภายในมื้อสองมื้อก็สิฟ้าวกินเลย แต่ว่าแหม่มเฮ็ด ดันไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นก่อนค่ะทุกคนค่ะ มันก็เลยอย่างที่เห็นเนาะค่ะ อันใดที่เหี่ยวๆหน่อยนึง เป็นจุดดำๆโสนๆนิดนึงสิ แหม่มก็เอาค่ะทุกคนค่ะ <laughs> บ่เป็นหยัง เพราะผัดแล้วก็กินได้คือเก่า เสียดาย โอ้ย จะแม่นซะ ลืมเบิ่งไหมค่ะ ทิ้งไว้จนว่าเน่า จนว่าเกือบเน่า จนว่าใบมันดำแบบนี้แล้ว ถ้าใบดำแบบนี้กินบ่ได้หรอกค่ะ เหม็น บ่มีกลิ่นหอมของกะเพราเลย เป็นกลิ่นอับๆ เป็นกลิ่นเหม็นแล้วเนาะค่ะ โอ้ย เสียดาย นี่ มันก็สิเด็ดหม่องดำๆออก ก็สิเอาแต่หม่องเขียวๆนี่ล่ะใส่ <laughs> ยามันเถาะ โอ้ย เบิ่งดิล่ะ ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะทุกคน กะเพราขายในเกาหลี กะเพราไทยในเกาหลีค่ะทุกคน นี่ โอ้ยเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ แม่ก็สิไปเฮ็ดผัดกะเพราก่อนค่ะ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ไว้พ้อกัน EP หน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ